อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องครับในช่วงของหะดีษรอมฎอนนะครับในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็หยิบยกเอาหะดีษที่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความประเสริฐของ ผู้ที่ถือศีลอดละกันนะครับมานำเสนอพี่น้อง ซึ่งหะดีษที่ เรากำลังจะศึกษานี้เนี่ยนะครับเป็นหะดีษที่มีรายงานจากท่านซะรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ว่า อินนะฟินญันนะติบาบันยูกอลูละฮุรอยยาน เอ่อความจริงแล้วเนี่ยในสวนสวรรค์เนี่ยนะครับมี ประตูเนี่ยเอ่อเรียกมีประตูอยู่บานหนึ่งซึ่งประตูบานนี้เนี่ยนะครับจะถูกตั้งชื่อหรือว่าถูกเรียกมันว่าเป็นประตูอัรรอยยานนะครับ ยะดะคุรุมินฮุสซออิมูนะเยามันกิยามะติ โดยประตูนี้เนี่ยคนที่จะได้เข้าไปในประตูนี้ในวันกิยามะห์นั่นก็คือคนที่เป็นคนถือศีลอดนะครับบรรดาผู้ที่ถือศีลอด ลายะดะคุรุมินฮูอะฮะดุนกอยรุฮุม แล้วก็จะไม่มีคนหนึ่งคนใดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ คนที่ถือศีลอดเนี่ยนะครับจะได้มาเข้าประตูนี้ ไม่มีใครที่จะมาเข้าประตูนี้ยกเว้นคนที่ถือศีลอดนะครับอยู่ก็รู้ ไอนะซออีมูน โดยประตูนี้เนี่ยนะครับมันจะเรียกร้องหรือว่ามันจะกล่าวว่าบรรดาคนที่ถือศีลอดนั้นอยู่ที่ไหนนะครับแล้วเมื่อ คนที่ถือศีลอดได้เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็จะปิดลงประตูบานนี้ก็จะปิดก็จะไม่ให้ใครเข้ามาอีกเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับหยิบยกเอาคำอธิบายของเชคมุฮัมมัดศอเลห์อุซัยมีนในการตะลีกซอฮีฮ์มุสลิมก็คืออธิบายซอฮีฮ์มุสลิมเนี่ยนะครับในเล่มที่ห้าหน้าสี่ร้อยหกสิบเนี่ยเชคอุซัยมีนได้กล่าวเอาไว้นะครับว่านี่เป็นหนึ่งในความประเสริฐของการถือศีลอด ซึ่งแท้จริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้ คนที่ถือศีลอดเนี่ยได้เข้าสวนสวรรค์ด้วยกับประตูเฉพาะของมัน เป็นประตูชื่อเฉพาะของมันนะครับท่านนบีได้กล่าวว่าประตูในสวรรค์นั้นมีหลายบานแล้วก็ทุกๆบานเนี่ยก็จะเรียกผู้ที่มีการงานหรือว่าผู้ที่ทำการงานของประตูนั้นเนี่ยอย่างมากมายนะครับ เช่นผู้ที่ทำการงานละหมาดของเขามากเนี่ย ก็จะถูกเรียกจากประตูละหมาด ผู้ที่ถือศีลอดมากก็จะถูกเรียกจาก ประตูอรอยานผู้ที่มีการงานซอดะกอฮ์ของเขามากก็จะถูกเรียกจากประตูซอดะกอฮ์นะครับและผู้ที่การญิฮาดของเขามากก็จะถูกเรียกจากประตูของการญิฮาด แต่ที่สำคัญก็คือ ประตูนี้มีชื่อเฉพาะการถือศีลอดก็คืออรอยานนี่เป็นหนึ่งในความประเสริฐของผู้ที่ถือศีลอดครับ